เจออีกทีนะ
ของใครไม่รู้แล้วกูเก็บได้ ไปทำมา
อารมณ์ไม่ค่อยดี
ทำไปทำมาไม่พ้นไม่รู้ของใครวะ
อะไรของใครอ่ะ เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เอ๊ะ
ของของใครเนี่ยไม่มีกูเอานะ
เออ
ใครวะ
ขวางไว้ทำไม
ใครขวาง
ฉันจะกลับเมืองฉัน
อ้าว ทางนี่ทำเองเหรอ หรือยังไงขึ้นเวทีเอง ใครจะเดินไปทางไหนก็เดินได้ฉันก็เป็นคนทั่วไปเหมือนกันมีสิทธิ์อยากจะเดินตรงไหนก็เดินมันก็เรื่องของฉันฉันไม่ได้ขวางอยาก
ได้ งั้นเธออยู่ตรงนี้ฉันไปทางโน้น
ฉันจะไปทางเนี้ย
เออ
ไอ้เที่ยงคืนน่ะ
ฉันจะไปทางนี้
ฉันก็จะไปทางเนี้ย
จะหาอีกห้าสิบบาทเติมคนละครึ่งหนักกว่าไม่ได้แล้ว
หมดแล้วหมดเวลาแล้ว
กวนแล้วกวนแล้วกวนแล้ว
เข้ามา
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยมาขวางหน้าไว้
ฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรฉันก็จะไปของฉัน
ฉันจะกลับเมืองฉัน
เออ
เนี่ย อัศวิน ฉันอุตส่าห์ช่วยเธอมานะไม่รู้สึกอะไรบ้างหรอขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเลยใช่ไหม
พูดออกมาได้ว่าช่วยมา บอกไว้ซะก่อนนะ ถ้าเธอไม่ดึงฉันมาป่านนี้ พ่อเธอหัวเราจะบาไปแล้วฉันฆ่าตายไปแล้ว
ใช่
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ได้ ก็ดีถ้าอยากจะไปทางใครทางมันก็ได้แต่ฉันขอพูดคำเดียวเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วฉันตัดสินใจช่วยเธอมา แล้วก็จะไปแล้วใช่ไหมล่ะ
จะไปแล้ว
จะกลับเมืองแล้วใช่ไหม
จะกลับเมือง
ฉันก็ไม่พูดอะไรมากหรอก ขอพูดสักคำหนึ่งเถอะ ไปด้วย
อ่ะ
อ้าวไอเราก็นึกว่าจะไม่ไป
อ้าว มันดูมันดุอะไรอ่ะ
เออ
เออ
ไปไม่ได้กลับไม่ได้กลับโดนฆ่าแน่
แต่ขออย่างช่วยอะไรได้ไหม ช่วยอะไรอย่างได้ไหม
ทำไม
ช่วยอินให้อินนี่ไปลบหน้าได้ไหม ไม่เอาแล้วอ่ะ
ปล่อยไปเถอะ
ไม่ได้เขาเป็นแม่นมฉัน
หลายชุดเหลือเกิน
ฉันบอกว่าเธอไปด้วยไม่ได้ไง พูดไม่รู้ฟังได้ไง
ไปด้วย ฉันอยากไปด้วย ฉันได้ข่าวว่าเมืองเธอสวยมากเลยนะ
เฮ้ย
รู้ได้ไง
ฉันเห็นเนี่ยเมืองเธอ
เออ มันโอ้โห อยู่ตั้งนานมึงเพิ่งเปิดแล้วเนี่ย
อ๋อเมืองฉันเอง
จริงเหรอ
ใช่
เมืองเธอกำแพงสวยด้วยนะ
หืม
กำแพงเมืองจีนบ้านฉันบ้านใหญ่
เออ ใช่ใช่ใช่
เมืองฉันเมืองใหญ่
ต่อเลยต่อเลย
ขอไปด้วยได้ไหม
บอกว่าไปด้วยไม่ได้ไง
ฉันกลับไปไม่ได้กลับไปเสด็จพ่อข้าจะตายได้แล้วก็จะช่วยเธอไป
ก็เรื่องของเธอสิไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเธอจะตายก็เรื่องของเธอ
เออ
โอ้ อ่อนเป็นเด็กเลย
อ๋อแล้วโทง นี่น่าสงสารนะน่ะ
ไม่ให้ไปใช่ไหม
ไม่ให้ไป
อุ้ยโอ้โห เฮ้ยเขาสะอื้นเขาสะอื้นหนักนะมง
ไม่ให้ฉันไป
บอกแล้วเก้ากันแล้วสิบกันแล้วบอกแล้วว่าไม่ให้ไปไง
ได้ ถ้าไม่ให้ไป เดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกัน
ไม่สนใจ
พระองค์ให้เขาไปหน่อยไม่ได้เหรอพะยะค่ะ
ไปไหนก็ไปไป
จะขอไปด้วย ก็ไม่ได้
ก็บอกแล้วว่าไม่ได้ไง
จะทำอย่างไร กันเล่า เพราะเขา ไม่สนใจสาว คงต้องถึงคราว คืนคม
น่าสงสาร
จะขอลองใจนักรบ เลยแกล้งสลบเป็นลม ไปก็ได้
ไปไหนก็ไปเลยไป
โอ๊ย
โอ้โห โอ้
เอาเป็นไรไปแล้วล่ะ เอาเอาเอาหาที่ล้มไม่ได้แล้วเอา
โอ้
เอา
เฮ้ย
เป็นลม
ทำไม่ดีพระองค์เออ
เอา
จะหนีไปไหนเนี่ย พระองค์ไม่รับแล้ว
แล้วก็ไม่รับด้วยนะ
เออนี่เขาจะไปล้มแล้ว เร็ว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  อืม
เฮ้ยไม่เกี่ยวลมก็ลมไปสิไปไปตรงนู้นไปไปตรงนู้น
เออ เอาเอา
ไปไปตรงนู้นเออ
เอา
โอ้ย
หนูดูเขาเล่นไว้นะเดี๋ยวเราเล่นกัน
ยังไม่ลืมอีกเหรอ
เฮ้ย อะไรพวกคุณ เธอ เธอ อะไรเนี่ย
เขาเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเป็นไรเป็นลม โอ้ยนิ่มเลย
เอานิ่มไหม
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
นิ่มนิ่มนิ่มโอ้ย
เฮ้ยพูดไปเล่นไหม
จริงๆเฮ้ย
จริง
จริงอ่ะ
เออนิ่มจริง
นิ่มทั้งตัว
นิ่มจริงไง
ทั้งตัวเลย
เลยล่ะ
เออเดี๋ยวคุณจับบ้างนิ่ม
เฮ้ยมึงไม่ต้องมายุ่ง
ไม่ใช่นี่ของหนู
อ๋อนิ่มเหรอ
นิ่มมากเลยอะ
อุ้ยนิ่มมากนิ่มมากเฮ้ยของจริงนะเนี่ย
แต่เธอตื่น ฟื้นฟื้นได้แล้ว ทำไงแล้วเนี่ยไม่ยอมฟื้นซะแล้ว
เนี่ยองค์ไม่ให้ไปไงเขาก็เลยเป็นลมเนี่ย
เรียกมาล้มตรงนี้ด้วย
ไม่เคยถูกผู้หญิง
ยังไงกันแน่ เราไม่เอ่ย
ก็เป็นลมจริงของ
เฮ้ยทำไมหนาววะเปลี่ยนฉากเปลี่ยนฉาก
มึงเอาฉากอะไรมาเนี่ย
เออมันไม่เข้า
ไอ้ชุย นี่กูจะ อะไรอ่ะ นี่โรงแรมใช่ไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไอ้ชุย ไอ้ยังไม่ใช่โฮเทล
ยังไงกันแน่ เราไม่เอ่ยเกิดมาไม่เคยถูกยิง ฉันนุ่มนิ่ม ไปเสียทุกสิ่ง และเธอเป็นหญิงตัวอย่าง
ไม่เคยไม่เคยเข้าทาง
พี่นั่งสั่น สั่น สู้ บอกแม่อีหนู หอมหน่อย หอมค่อยๆฮะ
นี่ไง
น้องน้องเบาเบาเบา
เฮ้ย
เดี๋ยวมันเคย
มันกำลังนิ่มเลย
ปล่อยเขาเถอะนะ
เออ พี่นั่งใจสั่น สั่นสู้ บอก แม่อีหนู หอมหน่อย จะคลึงเคล้า ขอหอมค่อยๆ
ไม่ค่อยไม่ค่อย สุดยอด
ไม่ทิ้งร่องรอย ไว้หลัง เธอมาอิงแอบเกมเธอก็อิ่ม ทำไม เนื้อนิ่ม จริงนะนาง
นั่นเห็นไหมตอนแรกจะไม่ให้กลับ
ขอซอฟๆคงไม่มีใครรู้
ไม่ให้ไปด้วย
หยุด
นี่ไง
แต่แล้วพระเอกนางเอกก็หอมกันได้เสียกันแล้วก็มีลูกออกมาปัญญาอ่อน
ยัง
สภาพ ทำอะไรจะทำอะไร
ฮะ
โอ้นี่เปลี่ยนฉากเป็นอะไรเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนที่
ฮะ
ฮะ
ไอ้ฉุย
เป็นอะไร
มึงยังไม่เปลี่ยนฉากเลยเหรอเนี่ย
เปลี่ยนไหม
เออ
นี่
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้สวยดีอันนี้สวยดีอันนี้สวยดี
หนักกว่าเดิม หนักกว่าเดิม
เออ
เออเอาเปลี่ยนฉากที่แบบมีขายอย่างอ่ะ
อีก
ให้นอนแม่เหมือนตรงเนี้ย
เปลี่ยนไหม
นอนไม่ได้
โอ้โห
โอ้ยไอ้งามไส้
มันให้เข้าโรงพยาบาลแล้วเนี่ย
นี่
นานๆกูมากูงงฉากหมดแล้วเนี่ย
นิน
แล้วเล่นกันไงวะที่ผ่านแม่ค้าเหลือสามล้านแล้วนะ
ว่าไง
นินทัตตา
จะทำอะไร
นี่ ฉันบอกเลยนะว่า ตอนนี้ ฉันรักเธอแล้วอ่ะ
หืม รักฉัน
อืม
รักฉันตอนไหนเหรอ
ตอนเมื่อกี้เนี่ยพอนั่งทับปุ๊บ พอได้จับได้ต้องแตะนิดนุ่นหน่อย
รักเลย
มาเลย
รักเลยทันทีเลย
ใช่
ชอบชอบชอบ
นิลพัตตา
ว่ายังไง
เอาอย่างนี้
ถ้าเธอรักฉันจริงเธอต้องให้ฉันไปที่เมืองเธอนะฉันกลับเมืองฉันไม่ได้
ไม่มีปัญหา ถ้าอยากจะไปที่เมืองพี่พี่รับประกันพี่จะพานิลพัตรา กลับเมืองไปด้วยกันนะจ๊ะ
จริงนะ
จริงสิจ๊ะ
ขอบใจมากจ้ะงั้นเรา
ไป
ไปเลยพระองค์แหมเมื่อกี้ก็ยื้อ
ไปเมืองเราเลยกันนะ
เอา
ตั้งนาน กินอะไรอ่ะ
ไอ้นี่มันยังไม่กลับเมืองอีกเนี่ย
เอ๊ะเป็นพระเอกมาเดินกินถั่วอยู่ได้ ให้คิงกูถามจริงๆไม่มาอยู่นี่ลิเกนี่นานยังเกกุ้งอ่ะ
มา สองปียังสามปีแล้ว
โอ้นะ
เอ็ดมึงลูกเล็กๆมึงได้กับใครในนี้มั่งปะ
ทำไมถามอย่างนั้นเล่า
คิดว่ากูได้กับใครอ่ะ
กูเขาไม่รู้กูเพิ่งกูไม่ได้มานานเนี่ย
อ๋อ ไม่ต้องแปลกใจ
ฮะ
นะ
นั่งเงียบๆนะไอ้คิงได้คนนั้นแหละ
คิงมึงรออีบวยเหรอ ทำไมตาต่ำขนาดนี้
คนอย่างกูนะต้องระดับหัวกะทิ
มา
โอ้โหนี่หน้ากะทิเลยนะเนี่ย
ไอ้คิงไอ้กูถามกูถามมึงอีกเรื่อง
อะไรกัน
เมื่อเย็นกูได้ยินเสียงมึงเรียกทวีปแม่มึงแม่แม่มึงเรียกมึงไม่เรียกอย่างนั้นนะมึงได้กับกุ้งไง
เออจะบ้าพี่กุ้งเป็นผู้ชายกูจะได้ได้ไง
เอาไม่รู้เหรอ
คิดเอาเองแล้วกัน
เออเออเออ
พี่กุ้งพี่กุ้งดีนะหนูยังไม่มีผัว
ไม่มีผัว
นี่
ไม่มีผัวแต่มีลูก
เนี่ย
มีไหนหรอ
ลูกเปตองลูกเปตอง
เอ๊ะ
อ๋อ
ลูกเปตองฮะ
เอ๊ะเอ๊ะ
อะไร
มึงนี่ก็ออกอาการจังเลยเงียบไปนิ่งๆไว้ดิ
เด็กพี่ ไปไหนอะ
อะไรนะ
ไปไหน
กลับบ้าน
กลับบ้าน
ใครเนี่ย
ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองนี่ก่อนกลับอะ จำคำเสด็จแม่ได้ไหม
จำได้
เสด็จแม่ว่าไง
แม่บอกว่าไปสี่ให้กลับเช้านะลูกนะ
โอ้ใช่ใช่หรือเปล่า
ไม่ต้องมาพูดอ้อมค้อมเลยเสด็จแม่บอกว่าไปสี่ต้องกลับสี่
แล้วทำไมอ่ะ
แล้วผู้หญิงคนนั้นเอาไปทำไม
เอ้าก็นี่คนรักฉันฉันจะพากลับไปด้วย
เออ
เน่
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ผู้หญิงคนนั้นคือส่วนเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดให้มันดีๆนะอะไรเป็นส่วนเกินดูสิเขายืนติดกันขนาดนี้ใครจะเป็นส่วนเกินไปได้
ใครเกิน
ใช่ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น
เธอกับฉันจะฮักกันบ่ได้
แล้วสิให้เห็นจังใด
เอ้ยเอ้ยใจเย็น
ขอหัวใจมันหัก
เออใจเย็นใจเย็นไม่ได้
ฮะ ไม่ได้เหรอไม่ได้เสร็จพี่ผู้หญิงคนนั้นคือส่วนเกิน
ว่าแต่นายเถอะ
ทำไม
เสด็จพี่ฉันล่ะ น้องฉันล่ะจุฑามาศไปไหน
จุฑามาศน่ะเหรอ
ใช่
จะบอกอะไรให้นะผู้หญิงเนี่ยก็เปรียบเสมือนดอกไม้ริมทาง
ยังไง
เพราะเด็ดมาดมชื่นชมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โยนทิ้งไม่ต้องแยแส
โอ้โห
อย่างนั้นเลยเหรอ
ผู้หญิงมากมายในโลกนี้จะหาเมื่อไหร่ก็หาได้
เออ
ผู้หญิงแบบนั้นน่ะเหรอ <laughs> ใครจะเอาทำเมียนี่ฟังหม่อมฉันนะ
ว่า
กลับเมืองกับหม่อมฉันเดี๋ยวฉันจะพาไปเที่ยวโพไซดอน
เฮ้ยที่ไหนวะ
เคยไปเหรอ
โอ้โห
มึงเคยไปเหรอมึงเคยไปเหรอ
ได้ยินเอาแล้วเป็นเรื่องแล้วจะพูดทำไมเนี่ย
ไอ้คิงมันได้ไอ้คิงมันได้
เดี๋ยว ผู้หญิงเมืองเราอะสวยกว่านี้ตั้งเยอะแยะกับกระหม่อมฉันรับรองไม่มีอะไรเสียหายผู้หญิงคนนี้ทิ้งไปเถอะไม่สวยหรอก
เอ้า
เชื่อหม่อมฉันจุฑามาศหม่อมฉันจะทิ้งมันได้
ดังไง นั่นไง
เออเออเมียจ๋า
โอ้โห
เออผัวผัวขอโทษผัวขอโทษผัวผัวพูดไม่คิดอ่ะขอโทษนะ
จะทิ้งใคร
เอาเอา เอา เอาเบาเดี๋ยวเดี๋ยวผัวเขาหึง
อะไรใหม่ๆมันก็ดูง่ายน่าชื่น
อะไรมึงพูดอะไรเนี่ยเขาไม่มีผัวเขายังโสดอยู่นี่คือการแสดงนี่
ไปเละผัวเขามี
มีอะไรน้องเขาโสดอยู่
ผัวเขา ผัวเขาก็เล่นลิเกอยู่ไหนไหน
เห็นก็ตามตาเขาอยู่คนเดียวเขามาคนเดียว
เออ
รู้ผัวเขาก็เล่นลิเกเขาเป็นตลกอยู่เนี่ย
โอ้โห
ใครแล้วก็นี่ไม่มีนี่นี่ไม่มีอยู่แล้ว
มึงไม่ใช่มึง
ใคร
อ่ะตลกนอกจากเมืองใครอยู่ตรงเนี้ย
โอ้โห
โอ้โห
จุฑามาศ
มึงนี่เนาะ
เพคะเสด็จ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่กูไม่มีไม่ไม่ไม่ชอบไม่ชอบเมีย
นิยมแบบนี้ค่ะ
เออไม่ชอบ
เมียกูหมา
แต่ว่าเขาหึง
เดี๋ยวพี่
อะไร
เออหม่อมฉันยอมรับตรงๆก็ได้หม่อมฉันรักจุฑามาศยังไงหม่อมฉันทอดทิ้งจุฑามาศกับแผ่นดินเราไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะ
อัศวินจริงๆแล้วเขาบอกว่าไปสี่ก็นี่ก็ครบสี่คนแล้วนะ
เออ
ไม่รวมไม่รวมสามคนนั้นสิ
ถ้าอย่างนั้นเราไปสี่เราก็กลับแค่สี่ไอ้สามคนนี้ก็ปล่อยมันตายอยู่ที่นี่แล้วกัน
ไปด้วยครับไปด้วยไปสี่กับสี่
ใช่
เออ
แต่ส่วนมึงอะไปไหนก็ไปไป
ปุ๊บแม่
นั่งนานแล้วตอนเนี้ย
ปุ๊บ
โอ้โห
ถ้าอย่างนั้นเรารีบเดินทางกลับเมืองกันเลยดีกว่าไป
พระเจ้าค่ะ
ไปเลยครับ
ไปกันเลยเพคะ
จุฑามาศ
ทางสะดวกแล้วไป
ไปกับพี่นะน้อง
เสด็จพ่อ
ไอ้ผิด
เฮ้ยหยุด
ไอ้พวกนี้โกงแล้วหรือวะ
นี่มึงยังไม่หมดตัวเหรอเนี่ย
จะหนีไปไหน
เออมึงจะไล่ไปไหนเนี่ยไอ้พวกนี้โกงชิบหายเลย
อัศวิน
ถ้าพวกมึงจะกลับ
เสด็จพ่อ
กลับได้แค่วิญญาณส่วนลูกกูต้องอยู่กับกู
นี่ละกัน ถึงเวลานี้แล้ว เราควรที่จะเปลี่ยนสนามรบ เป็นพันธมิตรกัน เพราะเวลานี้ ฉันกับลูกสาวนาย รักกัน สงบศึกกันดีกว่าไหม
ไม่มีทาง
เสด็จพ่อ
คนอย่างกู ก้าวเดินหน้าจะไม่มีถอยหลังไปเด็ดขาดส่งลูกกูคืนมาส่วนมึงสองคนและอีกสองตัวต้องตาย
จุฑามาศ
พระองค์จัดเลยฮะ
ได้ ในเมื่อต้องการแบบนั้นก็เอาชีวิตมาแลกแล้วกัน
ปากดีมาก
ใครดีใครอยู่
พ่อตาจะสู้กันจริงๆเหรอ
โอ้ยโอ้โหเรียกพ่อตาด้วย
เป็นกูลบหน้าไปนอนนานแล้วไม่เสียเวลาหรอก
ไอ้มันรู้เรื่องเลย
ระวังตัวด้วยครับผม พระเจ้าพี่
ใครดีใครอยู่
ขอโทษด้วยนะ พี่ต้องป้องกันตัวจริงๆ
เอ้ยนี่ ฆ่าเลย
ไอ้
ยา
ไอ้สงสัยเลิกสว่างเนาะน่ากลัว
ขอบพระคุณ
อะไร
เลิกตีสองอ่ะ
ตระกูลโพงามด้วยนะครับ
อะไร
ฆ่ามันเลย
ที่เป็นเจ้าภาพติดต่อเรื่องการ
ถ้าไม่ได้เลิกก่อนเถอะ
เอ้าเลิกไหม
แสดง
เอ้า
ปล่อยผมไปเถอะ
อะไรยังสนุก
ขอบคุณ
ให้พ้น
อยู่เลย
ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ปีใหม่ก่อน
นี่ไปไหนอะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณคณะท่านเจ้าภาพนะคะ ขอบคุณนะคะวาจาใดผิดพลาดไปขอกราบประทานอภัยด้วยนะคะขอบคุณแฟนๆชาววังน้อยทุกท่านนะคะ
ขอบคุณครอบครัวพองามนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ท่านเจ้าภาพทุกท่านนะครับขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาดูในวันนี้ด้วยนะครับขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพและขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณชาว
โชคดีทุกคนครับ
เพชรบุรีราชบุรีนครปฐมนะคะนนทบุรีอยุธยากรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครสุพรรณบุรีนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
การผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยด้วยนะครับ